เรารู้ว่าในครัวที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมาก วัตถุดิบอาจจะหมด คุณยุ่งจนเตรียมอาหารไม่ทัน หรือร้านกำลังจะปิด แต่คุณไม่สามารถเตรียมอาหารตามคำสั่งซื้อที่เข้ามาได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด คุณก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อผ่านแอปได้ ทำตามวิธีต่อไปนี้ เลือกคำสั่งซื้อ จากนั้นเลือกปุ่ม แก้ไข หรือยกเลิกคำสั่งซื้อ เลือกยกเลิกคำสั่งซื้อ เราแนะนำอย่างยิ่งให้คุณโทรหาลูกค้าก่อน เพื่อกล่าวขอโทษ และอธิบายว่าทำไมคุณถึงต้องยกเลิก ทั้งนี้ก็เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า เสร็จแล้วให้เลื่อนปุ่ม ยืนยันการยกเลิก เลือกเหตุผลในการยกเลิก ลูกค้าจะได้รับข้อความเกี่ยวกับการยกเลิก เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต อย่าลืมอัปเดตความพร้อมจำหน่ายของเมนูอาหาร หรือเวลาเปิดปิดร้านในแอป ขึ้นอยู่กับว่าคุณยกเลิกคำสั่งซื้อเพราะสาเหตุใด เมื่อลูกค้ามีความสุข ยอดขายในร้านของคุณก็จะเพิ่มขึ้น